อันเดียวสโยมนะครับวันนี้เรามาเป็นแขกรับเชิญในช่องของ Winner นะครับ
สวัสดีครับวันนี้อ้าวเฮ้ยโอเคแล้วไงต่อวะ
โอเค
วันนี้เราจะมาเล่นเกม PUBG Mobile PUBG Mobile อุ้ย วันนี้ผมจะมาเล่นเกม PUBG Mobile เพราะว่า PUBG Mobile มีกิจกรรมใหม่คือ X กับ PUBG X กับ Godzilla vs Kong ซึ่งมันน่าสนใจมาก ซึ่ง เอาจริงยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงข้อมูลยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงต้องทำยังไง <laughs> ใช่ ถ้าถามว่าอ้าวพี่แล้วบัญชี อีกอันนึงหายไปไหนโดนแบนนะครับไม่ได้เล่นโปรหรอกครับ Facebook อะโดนแบน จริงๆขี้เกียจพูดอะไปถ้าอยากจะฟังรายละเอียดก็ไปฟังคลิปไอ้ Forza 4แล้วกันที่ผมพูดอะขี้เกียจอะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ว่าแต่ นี่ อันนี้พูดจริงนะยังไม่เคยเล่นนี่เราจะเล่นทีมแต่ว่าเราเล่น2คนนี่ไม่ต้องสนใครเป็นที่ก็ช่างแม่งโอ้เรามาถึงแล้ว ท้องฟ้าภาพอะไรวะยังไม่ได้ปัก อุ้ย กอซิล่า เฮ้ย
ตัวโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยวเสียงมันเบาจังวะ เดี๋ยว
นี่
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
ไปดู detail ดู detail ใกล้ๆ
โห โคตรเท่เลยอ่ะ
สวย สวยงาม
สวยงามมากโอ้โหเสียงโคตรดังเลย
กลัวผิดโอ้
ใครพูดอะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวอะไรใครโดนผิดวะ
เอ๊ะคนนี้ชื่อ LFF เหมือนเคยเห็นไอช่องคนหนึ่งไอที่พี่ฝนน่ะ ใช่ครับผมขอ FC ด้วยครับพี่ฝน โอเค
วันนี้เราจะไปนั่งดูกอซิลล่ากันไหม
วันนี้ไม่อยากฆ่าคนอยากดูกอซิลล่ามากกว่าเบื่อคน จริงๆก็อยากฆ่าแต่ว่ากาก ใช่ไหมเพื่อน
หาเมืองเล็กลงไหมแถวแถว shooting range อ่ะจะมีคนลง
แน่ใจแล้วว่าจะไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วแน่ไม่ต้องห่วง ครับตายก็ตัดออกไม่เป็นไร
แม่งกำลัง
ชีวิตชิวตายแล้วตัดออก
<laughs> เราไม่ต้องสนใจปะเราไปต่อครับนี่กอซิล่า ซึ่งขออภัยด้วยนะภาพกาก ขออภัยด้วยที่ผมเล่นกากเพราะว่าผมไม่ได้เล่นตั้งนานนะประมาณ5 เดือน6 เดือนอะตั้งแต่บัญชีผมโดนแบนนี้งอนเกมนี้เลย
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม
เล่นแต่ Call of Duty ไม่ก็เกมในคอมอะ
เห็นข้อมูลบอกว่า ต้องไปกวนต้องไปกวนๆมันเที่ยวไปกวนๆมันอะมันถึงจะมาหาเรา
ใช่เหรอ
เออเห็นฐานข้อมูลบอกมาอย่างนี้
ไม่ใช่ว่ายิงหลายนัดมันไม่หันมา
<laughs> อาจจะหันมาแล้วก็พ่นลำแสงทีเดียวไปสวรรค์เลยก็ได้ หารถหารถหารถ อย่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ทราบว่าที่บ้านคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาครับผมกำลังไล่กระทืบบอทอยู่แล้วบอทหายไปแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ที่คุณพูดว่าอย่าพึ่งคืออะไรอ่ะพอจะรู้
เออบอทเมื่อกี้บอทมันวิ่งหนีผมก็อย่าเพิ่งไปอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แกตัวแก
มันเป็นสถานที่ของ
นะ
ไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวมัน spoil <laughs> ผมดูหนังมาแล้วไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวมัน spoil เดี๋ยวอย่ามาด่ากูนะสัตว์
ใส่มันเลยไม่ต้องกลัว
ใส่ใคร
ใส่คนดูเลย <laughs> อย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่นมาก
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับโปรดอย่าดราม่าครับ อะไรอ่ะ ไอยอันนั้นมันรถยิงผิด
หมวกแตกไปแล้ว
มาเดี๋ยวไปขับเอง
จัดไป มาหมวกสามมาจากไหนน่ะ ไอ้รอด้วย ไป ดีอ่ะถึงจะหัดอ่ะ
มีระเบิดไหมมีระเบิดไหม มีระเบิดไหม
มีแต่ละ มี
มี
มา โมจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
คือโยนใส่มันนะค่อยๆ
อ่ะโอเค ขับออกห่าง วิ่งหนีไปแล้วอ่ะ เปิดแสงไหม
ระเบิดแสงมันจะมาช่วยอะไรวะ เอ้ย
เดี๋ยวมันจะเหยียบไหมเนี่ย
ไม่เหยียบหรอกโอ้โห โอ้อุ้ย
ความจริงต้องลองวะ
ยังไงวะอุ้ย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 สัตว์สัตว์สัตว์ จังแล้วทำไงอะจังหวะนี้ครับสเกล
เฮ้ย
สกอร์เรียกว่าสเกลอะกิ้งก่าแล้วกันจังหวะนี้ครับ
แสงสวยอ่ะ แสงสวยมากเลย
ตู้ไหมวะ ตู้ ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็น เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยหางมันทำอะไรวะ เดินทะลุอย่างเดียว เวยปลาดีๆนะ
ตายตายตาย
เอา เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราดูก่อนมันมองมุมกล้องมันดูไม่ได้เดี๋ยวต้องดูอันนี้ด้วย แล้วทำไง
โอ้
โอ้ นี่มันดอกอะไรวะ
คอมสั่นไหม
ไม่สั่นคอมไม่สั่นเฮ้ยคน200 200
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเอ้ยมันหยุดรถมันหยุดรถ
รถหนึ่ง
ตามไปตามไป
What the fuck was that?
อ้าว เอาตายเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันบั๊กอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เอาเขาบั๊ก
เอาเป็นอะไร
เอาไปอยู่ตรงทะเล
เป็นอะไร
เขาอยู่ไปตรงทะเลว่ะ
เอาตายแล้ว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเกิด คิงคองมาทำอะไรวะ เอา กลับมาอยู่เหมือนเดิม
ไก่
อุ้ย
เสียงแน่นไหม เสียงแน่น
เอากลับมาอยู่เหมือนเดิมแล้ว
นี่แผ่นนะ
ต่อยทีนึง
อ๋อ นี่ขับได้ไหมนะ
ไม่รู้น่าจะเป็นตัวประกอบมั้ง อุ้ย
ตายแล้ว ตัวประกอบจริงอะ
เออ แล้วจะไหมครับ เรียบร้อย มันปกติอะคอมอะมันจะปรับภาพถึง Ultra HD แต่ว่าแอปมันทำได้แค่ ถึงแค่ HD แต่ภาพไม่ค่อยชัด ยิงสักขาดิ
ตรงนั้นมีคนอยู่นะ
คนหรือบอท
คนโดดลงไปเต็มเลยเมื่อกี้ยิงกันอยู่นะ
อ้าวแล้วกิ้งก่า
เมินกันเลย
เฮ้ยไม่เห็นกิ้งก่าเหรอ หรือว่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะหรือว่ามันบั๊ก
น่าจะบั๊กนะ
เรียบร้อยเฮ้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 ย เฮ้ย โอ้โห โยนไปไหนวะ
ผ่านหน้าไปเลย
โอ้โหโยนไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชกุนลบ ลบ ลบ มันปาแล้ว
วิ่งแล้วจ้า เฮ้ยมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ยเดี๋ยว นี่คนอยู่ข้างล่างเนี่ย
เอาล่ะ ไม่ต้องแล้วยิงละ
เม็ดเดียวน็อกเลยอ่ะ เออมันจะคุยยังมาเนี่ย
ไปเคี่ยงว่ะ
อย่านะ
เฮ้ยไม่ใช่เวลาเคี่ยง ไปตรงลงไปไหมโอ้คิงคองนี่แม่ง
โอ้โคตรใหญ่เลยอ่ะ
เจ็บ
แล้วสรุปใครชนะ spoil เลย
เฮ้ยมีคนขับรถมันใช่เวลาจับป้อ นั่นเรียบร้อย เป็นไงเจอคนโหดอะปะล่ะ
เนี่ยบอกแล้วว่าโหดอ่ะ ตอนละ
โอ้
เฮ้ยเยี่ยมดิ
ต่อยสักทีหนึ่งดิใส่วะ ขอปืนหน่อย
มันทิ้งได้ไหม
ฮะ
ทิ้งไม่ได้
ทำไม
เออทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้เป็นไรของมันเนี่ยทิ้งไม่ได้
เฮ้ยก็อดซิลล่ามาแล้วว่ะ
เออทิ้ง เออทิ้งได้เขาทิ้งไม่ได้
โอ้เสียงเบาอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวจะใส่ sound effect ให้ ตามนั้นนะ
จะไปนั่งดู คนลงฝั่งนู้นโอ้โหสองสามสามคน
นี่ต้องเล่นแบบทีมเวิร์กนั่นแหละ พูดไปเอา
ตกอีก
เดี๋ยวไม่ต้องเอาปืน เฮ้ย เฮ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักอยู่ข้างๆโชกุนน่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายระวังด้วยนะผมมันมีคน เดี๋ยว
โอเคโอเค
เขาไปขวาไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายมันน่าจะแอบอยู่ นี่ต้องทีมเวิร์กหน่อย
โอเคโอเค
1 2 3อ้าวหายอ้าวเรียบ
นี่อยู่แถวนี้เนอะมาเนอะมา
เออกำลังไปกำลังไปสวยพี่
ตาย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 
มันน็อกอยู่มันน็อกอยู่ระวังระวังมันมีเพื่อน3คนอยู่อะเท่าที่จำได้
เนี่ยโอเคมา
เฮ้ยนี่ ตรงนี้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 เดี๋ยว เจ็บหนักเจ็บหนักเข้าเลยเข้าเลยมันมีลูกซองอะ
ชาร์จเลยชาร์จ
มันมีลูกซอง
เขามีลูกซองเขาก็มีลูกซองเหมือนกัน
เฮ้ยคราวนี้จะไม่ตายแล้วเว้ย เดี๋ยวไปขวาเดี๋ยวเขาไปซ้ายเขาไปซ้าย โอเคตรงนี้ว่าง น่าจะรถตรงนั้น ดู มีไหมไม่มี
ไปไหนแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยหายหายอีกแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่หายมันต้องอยู่แถวๆเนี้ยระวังด้วยระวัง นั่นไงว่า
โอ้โหเจอแล้ว โอเคสวย
หลบตรงนี้
เอาไปชุบที่อื่นไหม
ไปหลบตรงนี้ไปหลบตรง
เข้าไปเข้าไป
น่ะเสียงตีอยู่ข้างๆอะ เดี๋ยวเขา เฮ้ยเอ้ยอันนั้นคนอันนั้นคน
แต่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตรงนี้คือคนมีคนอยู่ แต่เป็นแบบแต่งไม่แต่งกายเลย ไม่รู้ว่าเป็นคนเทพหรือคนกากไม่รู้ว่า
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวดูถูกภายนอกแล้วกันนะ
เฮ้ย
เอ้ามันตายแล้วมันโดนคนลัด
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นได้เห็นไหม
ตรงไหนวะ
ไม่ใช่ภูไม้นี่หว่า อยู่ตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมียาไหม
เนี่ยฮะ ไม่มีไม่มี
หนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันละ
เห็นแล้วมันอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์เปล่า
เรายิงกดไปได้ไหม
ยิงกด
ดันไว้ก่อน
1 2 3
มันวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ
จริงเดี๋ยวโอ้โหแบบมียาไหมยาที่เดียวพอ
อันนี้เอาไปเอาไปเอาไป
ถอยถอยถอย
มัน
ถอยไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลัง
ลูกซองเลยแหละ
Surprise, motherfucker.
โอเคปะเปลี่ยนเกมเลย
โชคดีที่ยังอ่านทันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า คนจริงข้างหน้าคน หรือว่า
เจ็บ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 โอเคตายตายตาย
เอ๊ะ คนหรือบอทวะเออคนชื่อ ดูชื่อก็รู้แล้ว
ใช่เหรอแต่เมื่อกี้เดินเหมือนบอท
เออ เออตอนแรกก็คิดว่าบอทนั่นไงรถนี่ไง นี่ไงรถ ตรงเนี้ย
ไอ้ยคนจริงๆวะ
อยู่ไหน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 เอาหาย ขี้เกียจยิงมันวะเปลืองกระสุนน่ะเปลืองกระสุนเนาะไม่ต้องยิงมันหรือว่าจะ อ๋อไม่ต้องว่ามันอยู่ตรงนี้เอากระทะ เอากระทะยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลา
ตูด
ปลาข้างหน้าเพียบเลย อุ้ย ชุกุล
ความตื่นเต้นในชีวิตเหรอ
โหหลายตัวเลยว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บว่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
โอ้ยจุกุล <laughs> หลังอะไร
ประกวดอย่างนั้น
เฮ้ยไปอยู่ในบ้านไปอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน โอ้โห ปิดประตู ไปอยู่ในบ้าน โอ้โห
บ้านมีคนฟาร์มแล้วด้วยนะ
โอ้โหไอ้น่าจะบอดแน่ เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมมันเปิดประตูได้ว่ะ เดี๋ยว เย้ เดี๋ยว เอากระสุนมา
โอเคตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหสกอร์
ไอ้ฝั่งนี้นี่อะไรอ่ะ
สกอร์เอ้ย โอ้ยโดนกัดไปทีหนึ่ง
มันดุนะเนี่ยดุนะเนี่ยดุใช้ได้
ดุเหรอดุเหรอดุเหรอ
เนอร์มีหมวกสามสองอันมาเอามาเอา
เดี๋ยวขอยิงตัวนี้ก่อน เออตายแล้วโอเค เอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอะ
เฮ้ย
แมคคาเรนเอ้า
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย PUBG X แมคคาเรนด้วยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะรวยไปถึงไหนวะโอ้ยขับได้ไหม ขับไม่ได้
เฮ้ยเปิดได้
ขับไม่ได้
เปิดได้จะคือ โอ้โหเศร้าเลย
เอามาทำเพื่ออะไรวะ
ไม่
ตกใจหมด
บัดไส้ ทำไมอ่ะทำไมขับไม่ได้อ่ะ
โอเคข้างหน้ามีคนอยู่ เอ้ย
ตรงไหนตรงไหน
65โดนไหมวะ แหมอีดอกกูยิงไม่โดนเลย เอ้ยโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
โดนเหมือนกัน
เฮ้ยไม่คิดจะหนีเลยวะโอเคน็อก เอ้ยบ้านมี
มีคนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ใช่ในบ้านในบ้านในบ้าน
เอ้ย หมั่นไส้ว่ะอยากไปหามันว่ะ
เด้อเอาจริงอะเนี่ย
เออไม่เอากว่า
เฮ้ย
ไม่ดี
มันจะดีเหรอถ้าเพื่อความสนุกก็จัดไป
จัดไป
มันคนเดียวเอง
จัดไปนั่นมันอยู่ตรงนั้น ยิงยิง ยิงสิวะ เออ
ตาย อีกตัวอีกตัวอยู่ฝั่งนู้นอีกตัวอยู่
แล้วไป
ตายตายตายเลือดน้อยแล้วโอเค
เอ อไปหลบตรงนี้เหรอ
ตัวรอดตีนดีๆเราเนี่ยออกไปรับกอซ่าทุกเม็ดเลย
เออทีเวิร์กกับเรา
ไปอะไป
แล้วก็จะชนะที่ อ้าว โชกุน
ว่า
เฮ้ยเกมเด้งออก
เอาจริงไม่ได้อยู่นอกวงด้วยเนี่ย
อันนี้โชกุนได้ชุบเปล่า
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เอ้า เดี๋ยว โอเคมาแล้ว ไอ้ดอบเหรอ แล้วศพ
เอดับเอดับเอดับบีอีกศพหนึ่งนั่นแหละศพที่เนอร์เดินไปนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยตรงเนินเขาเนินเขาเออเนินอุโมงค์อะ
โอ้โอ้ เฮ้ยเราจะไม่แพ้ไม่เอาไหม
อ๋อ
อุโมงค์เชื่อ
รถจะระเบิดก่อนไหม
จุ๊บโอ้โหแม่ง เดี๋ยว ตรวจดูก่อน
ตีหนึ่งน่าจะอยู่บนภูเขามั้ง
เฮ้ย ไปหลบเลยยังยิง ไปหลบไปหลบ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  นั่นไงกูว่าแล้ว เดี๋ยวมาดิ อุ้ยไม่โดนว่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ลบลบลบ
มันปาไม่โดนเนอะ
ปาสโมกปาสโมกปาสโมกไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่อื่น
ถอยมาถอยมาถอยมาดัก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 เลย
มันได้แต่ตัวคนเดียวมั้ง เกาะจะแตกแล้ววะหมวกก็จะแตก
เอ้ยเราอยู่นอกวงเนี่ยเราเสียเปรียบอะเนี่ย
เออว่ะ
ออกเราวิ่งไหม
เดี๋ยวปาสโมกก่อน
เขามีอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันได้อยู่ตรงข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวเขาปาออกไป
โอ้ดีมากเลยครับ จะดีมากครับพวกเราไม่กากอ่ะ
ดี
เออ
เดี๋ยวพอดีว่าเรากากไง
ถ้าจะอีกหนึ่งคือถ้าจะดีมากถ้าชนะที่หนึ่งอ่ะ โห
ก็เดี๋ยวพยายามจะหาคลิปเกมใหม่ๆลงนะครับพยายามจะไม่ลงคลิปเกมเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคแล้วเราขอไปแค่นี้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคตัดออกเรียบร้อยโชกุนตัวใครของมันกลับบ้าน
คลิปเกียร์นะ